ตอนที่ 45ประกาศิตจอมมารตอนพลาดท่า จินกงเหยาจ้องหน้าเขาจู่ๆก็คลี่ยิ้มและกล่าวว่าในเมื่อพี่รองพูดถึงเพียงนี้แล้วเช่นนั้นข้าก็ต้องจำใจยอมเปิดให้ทุกคนได้ประจักษ์เห็น เขายืนอยู่หน้าประตูเพียงโบกมือประตูตำหนักบรรทมก็อ้ากว้างท่ามกลางมวลชนพลันมีผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเย็นชาผู้คนต่างเล่าลือว่าสกุลหลานแห่งกูซูให้ความสำคัญเรื่องจรรยามารยาทเป็นที่สุดแต่เห็นเช่นนี้แล้วข่าวลือก็คงเป็นแค่ข่าวลือการดึงดันจะเข้าไปในตำหนักบรรทมของประมุขตระกูลอื่นช่างมีมารยาทเสียนี่กะไรเมื่อครู่ตอนอยู่ในงานเลี้ยงเว่ยอูเชียนได้ยินศิษย์สกุลจินต้อนรับทักทายคนผู้นี้อย่างนอบน้อมเรียกเขาว่าประมุขซูซึ่งก็คือซูเซอร์ ประมุขสกุลซูแห่งโม่หลิงผู้กำลังรุ่งโรจน์มีหน้ามีตาในช่วงไม่กี่ปีมานี้ซูเซอร์สวมชุดขาวทั้งตัวดวงตายาวรีริม คิ้วเรียวริมฝีปากบางเฉียบ นับได้ว่าหล่อเหลาทั้งยังดูเย่อหยิ่งอยู่หลายส่วนรูปโฉมและบุคลิกจัดว่าดีเพียงแต่น่าเสียดายตรงที่ดีก็ดีอยู่หรอกแต่ไม่ถึงกับโดดเด่น จินกวางยางกล่าวว่าช่างเถิดช่างเถิดก็ไม่ได้มีอันใดให้ผู้อื่นเห็นไม่ได้น้ำเสียงเขาเรียกใช้ทำให้คนฟังลำบากได้ใจอย่างพอเหมาะคนอื่นฟังแล้วรู้สึกว่าคนผู้นี้ควบคุมอารมณ์ได้เก่งนักว่าก็ฟังออกว่ามีความกระอักกระอ่วนประมาณหนึ่งจินหลิงเดินตามมาอยู่ด้านหลังรู้สึกเจ็บแค้นแทนท่านอาเล็กของเขาที่อยู่ดีๆก็ถูกบุกรุกตำหนักบรรทมอย่างอยุติธรรมจึงหันไปถลึงตาจ้องเว่ยอูเชียนอย่างดุดันอยู่หลายครา จินกุงเหยาพูดขึ้นอีกพวกท่านจะดูห้องเก็บสมบัติถูกต้องหรือไม่เขาทาบมือบนคันช่องสำริดบานนั้น วาดคาถาล่องหนบนคันช่องและเดินเข้าคันช่องไปเป็นคนแรกคนที่ตามหลังเข้ามาติดๆก็คือเว่ยอูเชียนซึ่งได้เข้าอยู่ในห้องลับห้องนี้อีกครั้ง เขามองเห็นม่านที่มีอักขระคาถาแน่นเอียดผืนนั้นตรงช่องชั้นวางสมบัติก็เห็นโต๊ะเหล็กแยกร่างศพตัวนั้นก็เห็นซินฉูด้วยนางยืนหันหลังให้พวกเขาอยู่ข้างโต๊ะเหล็กหลานซีเฉินงงงันเล็กน้อยไฉนจินหูหยินยังอยู่ในนี่จินกุงเหยาบอกว่าสมบัติทุกชิ้นของเราครอบครองร่วมกันอาสูก็เข้ามาดูเป็นประจำ เว่ยอูเชียนเห็นซินชูแล้วตกใจเล็กน้อยจินกงเหยาไม่ได้ย้ายนางไปอยู่ที่อื่นทั้งยังไม่ได้สังหารนางเขาไม่กลัวซินชูจะพูดสิ่งใดหรือเขาไม่วางใจเดินเข้าไปข้างๆชินซูสำรวจใบหน้าด้านข้างของนางอย่างละเอียดซินชูยังมีชีวิตอยู่มิหนำซ้ำยังอยู่ดีมิได้มีสิ่งใดผิดปกติแม้ใบหน้านางจะแข็งทื่อปราศจากอารมณ์แต่เว่ยอูเชียนมั่นใจว่านางไม่ได้โดนวิชามารและก็ไม่ได้โดนพิษประหลาดนางมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน แต่ยิ่งนางมีสติเท่าใดสถานการณ์ยิ่งดูชอบกลเขาเห็นทุกอย่างเองกับตาว่าไม่ครู่ชินสู่มีอารมณ์รุนแรงต่อต้านจินกงเหยามากแค่ไหนจินกวงเหยาสามารถบรรลุข้อตกลงกับนางและปิดปากนางภายในเวลาสั้นเช่นนี้ได้อย่างไร เว่ยอูเชียนสังหรณ์ใจแปลกๆความรู้สึกเรื่องนี้คงไม่ราบรื่นอย่างที่คิดเขาเดินไปหน้าชั้นสมบัติและเลิกม่านขึ้นทันที หลังม่านมิได้มีหมวกเกราะหรือศีรษะมีเพียงกริชเล่มหนึ่ง กริชเล่มนั้นสะท้อนแสงเย็นเยียบแผ่รังสีสังหารคุกรุ่นเดิมทีหลานสี่เฉินก็มองม่านผืนนั้นอยู่เช่นกันแต่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเปิดม่านออกดีหรือไม่เมื่อเห็นว่าด้านในไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไว้ก็ดูโล่งใจและเอ่ยถามนี่คือสิ่งใดหรือสิ่งนี้นะจินกงเย้าเดินเข้าไปหยิบกริชมาถือเล่นในมือเป็นของหายากกริชเล่มนี้เป็นอาวุธสังมือสังหารรายหนึ่งฆ่าชีวิตคนมานับไม่ถ้วนคมกริบไร้ที่เปรียบดูส่วนคมกริบของกริชเล่มนี้สิหากดูดีจะพบว่าเงาคนที่สะท้อนอยู่บนนั้นไม่ใช่ตัวเราบางครั้งเป็นบุรุษบางครั้งเป็นสตรีบางครั้งก็เป็นคนชราเงาของทุกคนล้วนแต่วิญญาณที่ตายด้วยน้ำมือของผู้ร้ายรายนี้มันมีพลังหยินสูงมากฉะนั้นข้าจึงใช้ม่านปิดผนึกมันไว้ หลานสี่เฉินขมวดคิ้วหรือว่านี่จะเป็น จินกุงเหยาพูดอย่างใจเย็นไม่ผิดกริชของเว่นรั่วหาน จินกุงเหยาปราดเปรื่องนักเขาคาดการณ์ไว้แต่แรกเลยว่าอาจมีสักวันที่ห้องลับถูกผู้อื่นพบเข้าดังนั้นออกนอกจากศีรษะของเนี่ยหมิงเจียแล้วเขายังนำของวิเศษอื่นจำนวนไม่น้อยมาเก็บไว้ด้วยเช่นกระบี่วิเศษยันคุ้มภัยชิ้นส่วนป้ายศิลาโบราณอาวุธวิเศษและของล้ำค่าหายากทั้งหลายทั้งปวงห้องลับห้องนี้จึงดูเหมือนห้องเก็บสมบัติธรรมดาทั่วไปจริงๆกริชนั้นเป็นอย่างที่เขาพูดโดยแท้ มันมีพลังหยินสูงมากและยังเป็นของหายากตระกูลเซียนใหญ่จำนวนไม่น้อยชอบสะสมศาสตราวุธจำพวกนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นของที่ระลึกแห่งชัยชนะที่ใช้สังหารประมุขสกุลหวนแห่งฉีซาน ทุกอย่างดูปกติธรรมดาอย่างยิ่งซินชูยืนอยู่ข้างกายจินกวงเหยาไม่เห็นเขาถือกริชเล่นอยู่ในมือทันใดนางก็ยื่นมือออกไปแย่งอาวุธชิ้นนั้นมา องคาพยพบนใบหน้าของนางบิดเบี้ยวเหยเกและสั่นสะท้านเหมือนใบหน้าของนางสีหน้าเช่นนี้คงอื่นอาจไม่เข้าใจแต่เว่ยอูเชียนแอบดูนางมีปากเสียงกับจินกงเหยาไม่ครู่กลับเข้าใจดีรวดร้าวโกรธแค้นและอดสูรอยยิ้มจินกงเหยาพลันแข็งค้างอาสู้ หลานหวังจีกับเว่ยอูเชียนต่างยื่นมือออกไปหวังจะแย่งกริชมาแต่ซินชูร้อยหลบคมกริชฝังลงในท้องนางจนมิดด้ามจินกงเหยาร้องเรียกสุดเสียงอาสู้ เขากระโจนเข้าไปกอดร่างอ่อนปวกเปียกของซินชูหลานชีเฉินรีบนำโอสถออกมาทว่ากริชเล่มนี้คมกริบเป็นที่ยิ่ง มีหนำซ้ำยังมีพลังหยินและพลังอาฆาตรุนแรงสินสู้ขาดใจตายในบัดดล ทุกคนในที่นั่นมีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุใหญ่เช่นนี้จึงตกตะลึงงันไปตามๆกันจินกงเหยาเรียกชื่อภรรยาอย่างเศร้ารันทดมือข้างหนึ่งประคองใบหน้านางดวงตาของเขาเบิกค้าง น้ำตาที่ไหลรินเป็นสายหยดลงบนแก้มของสตรีผู้ได้ชื่อว่าเป็นภรรยา หลานสีเฉินปลอบอาเหยาจินหูหยินเจ้าระงับความเศร้าโศกเถิดจินกงเหยาเงยหน้าขึ้นพี่รองนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหตุใดอยู่ดีๆอาสู้จึงฆ่าตัวตายยังมีอีกเพราะอะไรจู่ๆผู้ท่านถึงมาชุมนุมอยู่หน้าตำหนักกุนกำจายดึงดันยาข้าเปิดห้องเก็บสมบัติให้จงได้ท่านมีสิ่งใดที่ไม่ได้บอกข้าใช่หรือไม่เจียงเฉิงที่เพิ่งตามมาถึงเอ่ยน้ำเสียงเย็นชาเจออูจินช่วยอธิบายให้กระจ่างด้วยพวกข้างงไปหมดแล้วทุกคนต่างเห็นด้วยหลานสีเฉินเพิ่งเอ่ยว่าพักก่อนนี้ ลูกหลานสกุลหลานแห่งกูซูของข้าหลายคนออกล่ารัติการเพราะเขาเดินทางผ่านหมู่บ้านสกุลโม่ถูกมือซ้ายบนศพแยกชิ้นส่วนโจมตีพลังอาฆาตและรังสีสังหารก็มือซ้ายข้างนั้นรุนแรงมากหวังจีอาศัยมือข้างนั้นนำทางและตามสืบมาตลอดทางทว่าหลังจากรวบรวมชิ้นส่วนถูกฆ่ามาแยกร่างมาจนครบแล้วพวกข้าจึงพบว่าศพอำมหิตร่างนี้ก็คือ พี่ใหญ่ทางด้านในและด้านนอกห้องเก็บสมบัติพลันเกิดความโกลาหลวุ่นวายจินกงเย้าตกตะลึงเป็นหมุนเท่าพี่ใหญ่หรือพี่ใหญ่ถูกทำพิธีฝังไปแล้วไม่ใช่หรือท่านและข้าต่างเห็นเองกับตา เนี่ยไว้สังสงสัยว่าตัวเองคงฟังผิดไปเขาพูดล่ำละลักพี่ใหญ่หรือพี่สี่เฉินท่านหมายถึงพี่ใหญ่ข้าพี่ใหญ่ท่านด้วยนะหรือหลานสี่เฉินผงกศีรษะอย่างหนักใจเนี่ยไว้สังตกใจจนตาตั้งหงายหลังล้มตึงทันทีผู้คนที่ล้อมรอบกายเขาจึงรีบร้องเรียกประมุขเมียประมุขเมียรีบไปตามหมอมาเร็วเข้า ในตาจินกวงยาว คลอด้วยหยาดน้ำทว่าขอบตากับแดงกำราวกับมีโทสะเขากำหมัดแน่นก่อนเอิ่นขึ้นด้วยความโกรธเกรี้ยวห้าม้าแยกร่างห้าม้าแยกร่างใครกันที่กล้าทำเรื่องอำมหิตวิปริตเยี่ยงนี้หลานซีเฉินโกรงศีรษะข้าไม่รู้ขณะที่ข้าที่กำลังตามหาศีรษะพี่ใหญ่เบาะแสก็ขาดหายจินกวงเย้าตะลึงงันแล้วปฏิกิริยาก็เปลี่ยนไปทันควันเบาะแสขาดหายดังนั้นก็เลยมาตามหาที่ข้าอย่างนั้นสิหลานสีเฉินนิ่งงันไม่ตอบคันจินกงเหยาทำหน้าราวกันเหลือเชื่อและถามขึ้นอีกครั้งมิครุยพวกท่านต้องการให้ข้าเปิดห้องเก็บสมบัติเป็นเพราะสงสัยว่าศีรษะพี่ใหญ่อยู่ในนี้อย่างนั้นหรือสีหน้าหลานซีเฉินใช้แววรู้สึกผิดจินกงเหยาก้มหน้ากอดร่างที่ไร้วิญญาณของชินสู่เขานิ่งงันอยู่พักหนึ่งก่อนเอ่ยเอาเถิดช่างมันแต่พี่รองหานกวงจินรู้ได้อย่างไรว่าในตำหนักบรรทมของข้ามีห้องเก็บสมบัติห้องนี้และตัดสินได้อย่างไรว่าศีรษะของพี่ใหญ่ในห้องลับของข้าหอเกร็ดทองไม่เว้นยามป้องกันแน่นหนาหากข้าเป็นคนทำเรื่องนี้จริงให้ปล่อยผู้อื่นพบศีรษะพี่ใหญ่โดยง่ายอย่างถึงเพียงนี้หรือ ครั้นได้ยินเขาตั้งกระทู้ถามหลานสี่เฉินกลับหาคำตอบให้ไม่ได้มิใช่แค่เขาที่ตอบไม่ได้กระทั่งเว่ยเชียนก็ตอบไม่ได้เช่นกันใครจะไปคาดคิดว่าภายในระยะเวลาอันสั้นจินกงเหยาไม่เพียงสามารถย้ายศีรษะของเนี่ยหมิงเจียไปซ่อนที่อื่นแต่ไม่รู้เขาใช้วิธีใดหรือพูดวาจาใดจึงหลอกล่อให้ซินชู่ฆ่าปิดปากเองต่อหน้าธารกำนันได้ขณะครุ่นคิดวกวนไปมาจินกงเหยากลับถอนใจเลยเอ่ยว่าเซียนอีเจ้าเป็นคนบอกพวกพี่รองของข้าเช่นนี้ใช่หรือไม่เจ้าเอ่ยคำโป้ปดมดเทศที่ปลดโปงได้ง่ายดายเยี่ยงนี้มันจะมีประโยชน์อันใดประมุขตระกูลหนึ่งถามด้วยความสนเท่ห์เลี่ยงฟังจนท่านกำลังพูดถึงผู้ใด อีกคนเอ่ยขึ้นน้ำเสียงเย็นชาเซียนอี้ผู้ใดนะหรือก็คนที่ยืนอยู่ข้างหานกวงจินท่านนี้อย่างไรเล่าสายตาทุกคนเคลื่อนไปมองพร้อมกันคนที่พูดขึ้นมาเมื่อครู่ก็คือซูเซอร์เจ้าเก่าเขากล่าวว่าท่านนี้ก็คือผู้ใดท่านนี้คือผู้ใดทุกท่านที่ไม่ใช่คนสกุลจินแห่งหลานหลินอาจไม่รู้จักคนผู้นี้มีนามว่าโมเซียนอีเป็นศิษย์คนหนึ่งถูกขับออกจากสกุลจินแห่งหลานหลินเนื่องจากในอดีตเคยประพฤติตัวไม่เหมาะสมตามตอนแยเหลียนฟางจุนจนถูกขับออกไปหมู่นี้มีข่าวลือหนาหูว่าไม่รู้เขามีดีอันใดไปเข้าตาหานกวางจินเข้าจึงได้พาเขาติดสอยห้อยตามไปด้วยทุกแห่งหนแต่ไหนแต่ไรหานกวางจินขึ้นชื่อเรื่องสง่างามเที่ยงธรรมฉะไหนจึงได้เก็บคนเยี่ยงนี้ไว้ข้างกายช่างเข้าใจเสียยากเสียจริง ครั้นได้ยินคำพูดของคนผู้นี้สีหน้าจินหลิงก็พลันบึ้งตึงเป็นอย่างยิ่ง ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของผู้คนจินกงเหยาวางศพฉินสู่ลงและค่อยๆหยัดกายลุกขึ้นเลื่อนมือกุมด้ามกระบี่ช่างชาติได้เดินหน้าเข้าหาเขาอีกก้าวเรื่องในอดีตข้าก็ไม่เอ่ยถึงมันแล้วจะขอให้เจ้าจงพูดความจริงออกมาอยู่ดีอาสู้มาฆ่าตัวตายในนี้เจ้าใช้ลูกไม้อะไรหรือไม่จินกงเหยาปั้นน้ำเป็นตัวได้อย่างไม่รู้สึกละอายใจสีหน้าท่าทางก็น่าเชื่อถือสมจริงเมื่อคนอื่นได้ยินเช่นนี้ย่อมคิดว่าโม่เสียนอียังมีจิตคิดอาฆาตเหลียงฟางจุนจึงได้สร้างเรื่องใส่ความเขาในขณะเดียวกันก็ใช้ลูกไม้ทำให้จินฮูหยินฆ่าตัวตายกระทั่งเว่ยอูเชียนฟังแล้วยังคิดหาคำแก้ตัวไม่ออกเขาควรพูดสิ่งใดบอกว่าเมื่อครู่เขาเห็นศีรษะของเนี่ยหมิงเจียได้อย่างไรหรือบอกว่าเขาแอบเข้ามาในห้องลับด้วยวิธีการใดหรือจะให้บอกว่าซินสู้พบใครก่อนตายหรือให้เอ่ยถึงจดหมายประหลาดที่อาจถูกตอกกลับหน้ามาว่าเป็นเรื่องโกหกไร้มูลความจริงคำแก้ตัวเช่นนี้มีแต่ทำเรื่องยิ่งแย่ลง ในขณะที่เขาเค้นสมองหากลยุทธ์รับมืออยู่นั้นกระบี่ชังชาติก็พ้นออกจากปากหลานวังอีสะอึกกายไปขวางหน้าเขาไว้พร้อมกับที่กระบี่เร้นธุลีสกัดกั้นการจู่โจมนั้น ผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นเห็นเช่นนั้นจึงพากันชักกระบี่สองเล่มพุ่งตรงมาจากด้านข้างเว่ยอูเชียนใช้ไร้อาวุธในมือจึงมิอาจปัดป้องเขาหันไปเห็นกระบี่ แล้วแต่วางอยู่ในช่องไม้พอดีจึงรีบคว้ามันมาและชักกระบี่ออกจากฝักทันทีจินกงเหยาแววตาขังค้างได้ตะโกนสุดเสียงว่าปรมาจารย์อี้หลิงทันใดนั่นเองระสมาชิกตระกูลจินแห่งหลานหลิงทุกคนต่างเล็งกระบี่มาที่เว่ยอูเชียนไม่เว้นแม้แต่จินหลิงจู่ๆถูกเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงเว่ยอูเชียนหันไปมองสีหน้าสับสนของจินหลิงฝ่ายนั้นถือกระบี่กาลเวลาโดยสีหน้างงงันไม่หาย จินกงเหยาพูดขึ้นอีกว่าไม่ทราบว่าปรมาจารย์อี้หลิงหวนคืนสู่โลกมนุษย์แล้วเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านมาเยือนขออภัยที่ไม่ได้ออกมาต้อนรับเว่ยอูเชียนงุนงงตั้งรับไม่ทันเพราะรู้ตัวเองพลาดเผยไต่ที่ตรงไหนเนี่ยไว้สังได้เพิ่งฟื้นถามอย่างงุนงงพี่สามีคู่ท่านเรียกเขาว่าอะไรนะคนนี้คือโม่เซียนอีไม่ใช่หรือจินกงเหยาเล็งกระบี่ชังชาติยังเว่ยอูเชียนพรางกล่าวว่าไว้สั่งอาหลิงพวกเจ้ามานี่ทุกท่านโปรดระวัง คนที่ดึงกระบี่เขาออกจากฝักได้ย่อมต้องเป็นมารจารย์อี้หลิงเว่ยอูเชียนเนื่องจากชื่อกระบี่ของเว่ยอูเชียนหน้ากระดาษเกินจะเอ่ยปากเรียกด้วยเหตุนี้ยามที่คนอื่นเอ่ยถึงกระบี่ของเขาจึงมักใช้คำว่ากระบี่เล่มนี้กระบี่เล่มนั้นกระบี่เขาและชื่อปรมาจารย์อี้หลิงทำให้ผู้คนประหวั่นพรั่นพรึงยิ่งกว่าได้ยินชื่อว่าซื่อเฟิงจวนถูกห้ามมาแยกร่างเสียอีกคนที่เดิมทีไม่คิดชักดาบหรือกระบี่ก็ดึงกระบี่คู่กายออกจากฝักอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่และล้อมกรอบภายในห้องลับด้านนี้เว่ยอูเชียนกวาดตามมองประกายกระบี่ทั่วทุกสารทิศโดยไม่ได้เอ่ยคำใด เนี่ยหวายซังพูดอย่างไม่อยากจะเชื่ออย่าบอกนะว่าใครที่ชักกระบี่เล่มนี้ได้คนผู้นั้นก็คือปรมาจารย์อี้หลิงพี่สามพี่รองหันกงจินข้าว่าผู้ท่านคงเข้าใจอะไรผิดแล้วกระมัง จินกงเหยาเอ่ยว่าเข้าใจไม่ผิดหรอกเขาต้องเป็นเว่ยอูเชียนอย่างแน่นอนจู่ๆจินหลิงก็ตะโกนแทรกช้าก่อนท่านอาเล็กรอประเดี๋ยวท่านนะตอนนะท่านนะอยู่บนเขาพระสังกัจจายท่านใช้วชิระม่วงฟาดใส่เขาไปที่หนึ่งแล้วไม่ใช่หรือแต่จิตวิญญาณของเขาก็ไม่ได้ถูกกระชากออกมาเช่นนั้นเขาต้องไม่ถูกยึดร่างเป็นแน่เขาไม่ใช่เว่ยอูเชียนหรอกกระมังสีหน้าจังเฉิงไม่น่ามองเอาเสียเลยเขาไม่ได้กล่าวสิ่งใดแต่มือกุมอยู่ด้ามกระบี่คล้ายกำลังครุ่นคิดว่าควรทำเช่นไรดี จินกงเหยากล่าวว่าบนเขาพระสังกัจจายหรือไม่ผิดพออาหลิงทักเช่นนี้ข้าก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนนั้นบนเขาพระสังกัจจายมีสิ่งใดปรากฏตัวขึ้นคนที่เรียกว่าหนิงออกมาไม่ใช่เขาหรอกหรือจินหลิงพยายามหาหลักฐานมายืนยันแต่ก็ไม่เป็นผลมิหนำซ้ำยังถูกโต้กลับหน้าตาจึงบึ้งตึงจินกงเหยาพูดตอบว่าทุกท่านคงมิทราบเมื่อการก่อนตอนเซียนอียังอยู่ที่หอเกียรติทองเขาเคยอ่านต้นร่างเขียนด้วยลายมือปรมาจารย์อี้หลิงต้นร่างฉบับนั้นบันทึกอุทิศร่างไว้ อุทิศร่างไว้มารวิชามารจำพวกนี้ต้องคือการอัญเชิญวิญญาณเทพอสูรผีร้ายมาแก้แค้นแทนตนโดยใช้จิตวิญญาณและกายเนื้อเป็นค่าตอบแทนต่อให้ประมุขเจียงใช้วชิระม่วงหวดใส่เขาสักกี่ร้อยครั้งก็ไม่พบหลักฐานยืนยันเพราะผู้ร่ายอาคมยอมอุทิศร่างตัวเองด้วยความสมัครใจมิใช่การชิงร่าง วาจาเหล่านี้ล้วนแต่ชอบด้วยเหตุผลโม่เซียนอีที่ถูกขับไล่ออกจากหอเกล็ดทองจึงบังเกิดความแค้นในใจเขานึกได้ว่าตนเคยอ่านวิชามารนี้ด้วยความนึกคิดอย่างล้างแค้นจึงอัญเชิญผีร้ายมาสถิตซึ่งก็คือวิญญาณปรมาจารย์อี้หลิงทุกสิ่งทุกอย่างที่เว่ยอูเชียนได้กระทำล้วนแต่เป็นไปเพื่อแก้แค้นให้โม่เซียนอีเช่นนั้นที่นี้หมิงเจียถูกห้ามมาแยกร่างก็ต้องเป็นฝีมือเว่ยอูเชียนด้วยไม่ผิดแน่ สรุปความได้ว่าในระหว่างที่ความจริงยังไม่กระจ่างความเป็นไปได้สูงสุดก็คือทุกอย่างล้วนแต่เป็นแผนการชั่วช้าของปรมาจารย์อี้หลิง แต่ก็ยังมีบางคนเชื่อครึ่งสงสัยครึ่งในเมื่อคาถาอุทิศร่างมิอาจตรวจสอบเช่นนั้นลำพังคำตัดสินของเหลียนฟางจุนฝ่ายเดียวยังด่วนสรุปมิได้หรอกจินกงยาวพูดขึ้นอุทิศร่างมิอาจตรวจสอบก็จริงแต่เขาจะใช่ปรมาจารย์อี้หลิงหรือไม่นั้นสามารถตรวจสอบหาความกระจ่างได้นับตั้งแต่ปรมาจารย์อี้หลิงถูกอาคมสะท้อนเข้าตัวและถูกวิญญาณผีร้ายบริวารของเขารุมถึงกัดกินที่เนินป่าช้ากระบี่คู่กายเขาถูกเก็บไว้ที่สกุลจินแต่เมื่อไม่นานมานี้กลับเกิดการผนึกกระบี่ด้วยตัวมันเอง เว่ยอูเชียนอึ้งไปเล็กน้อยผนึกกระบี่หรือลางสังหรณ์มิสู้ดีผุดวาบขึ้นในใจเขาจินกงเหยาพูดต่อผนึกกระบี่คืออะไรเชื่อว่าข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายให้มากความกระบี่เล่มนี้มีจิตวิญญาณมันไม่ยอมผู้อื่นนอกจากเว่ยอูเชียนใช้งานฉะนั้นมันจึงปิดผนึกตัวเองนอกจากปรมาจารย์อี้หลิงเองแล้วไม่มีใครชักกระบี่เล่มนี้ออกจากฝักได้ทว่าเมื่อครู่โมเซียนอีผู้นี้สามารถชักกระบี่ถูกปิดผนึกมานาน13 ปีออกจากปากต่อหน้าทุกท่านยังไม่ทันสิ้นเสียงรังสีกระบี่หลายสิบสายพุ่งจู่โจมใส่เว่ยอู่เชียนหลานวังกีใช้กระบี่เร้นตรีสกัดกั้นปัดป้องผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนอย่างสุดกำลังจนแบกทางได้สายหนึ่งหลานสีเฉินจึงเรียกน้องชายวังจี ประมุขตระกูลอื่นหลายคนถูกกระแสไอเย็นของกระบี่เร้นทรีจู่โจมจนสูญเสียการทรงตัว ก็พูดขึ้นอย่างขุ่นเคืองว่าหานกวงจินท่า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 นเว่ยอูเชียนไม่พูดพร่ำเร้วไรใดๆสักคำมือขวาเท้าขอบหน้าต่างและพลิ้วกายกระโดดออกไปทันทีที่สองเท้าแตะพื้นก็รีบวิ่งหนีตะเลิดระหว่างวิ่งไปก็ในใจครุ่นคิดจินคงเย้าเห็นหุ่นกระดาษพิสดารแผ่นนั้น และเห็นกระบี่แล้วแต่ออกจากฝัก จะต้องคาดเดาตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะเรียบแต่งเรื่องโกหกชักจูงให้ชินสู้ฆ่าตัวตายจงใจบีบให้ข้าถอยร่นมาอยู่ข้างไม้ชั้นที่เก็บกระบี่แล้วแต่หลอกล่อให้ข้าชักกระบี่ออกมาเพื่อเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวยิ่งนักคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมีปฏิกิริยารวดเร็วฉับไวแต่งเรื่องโกหกได้ลื่นไหลถึงเพียงนี้เวลานี้เอง คนผู้หนึ่งตามมาอยู่ข้างกายหลานหวังจีติดตามเขามาโดยไม่กล่าวสิ่งใดสักคำเว่ยอูเชียนมีชื่อเสียมาแต่เก่าก่อนไม่ใช่ครั้งแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์อย่างนี้ความคิดจิตใจในชาตินี้ต่างกับชาติที่แล้วเขาสามารถเผชิญหน้ากับมันได้อย่างมีสติดังนั้นจึงเลือกหนีก่อนแล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันวันหน้ามีโอกาสค่อยโต้กลับหากไร้โอกาสก็จะไม่ฝืนเขาอยู่ต่อก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดนอกจากได้สู้กับกระบี่นับร้อยเล่มครั้นจะเป่าร้องว่าถูกปรักปรำก็รังแต่ที่ตลกขบขันของชาวบ้านทุกคนต่างเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าสักวันเขาต้องกลับมาแก้แค้นจะเข่นฆ่าล้างตระกูลอย่างบ้าคลั่งให้โลหิตชะล้างร้อยตระกูลไม่ใครหน้าไหนยอมฟังคำแก้ต่างของเขาหรอกมีหนำซ้ำยังมีจินกวงเหยาคอยพัดไฟให้โหมกระพือว่าหลานหวังจีต่างกับเขาโดยสิ้นเชิงต่อให้ไม่อธิบายก็มีคนพร้อมจะแก้แทนให้โดยกล่าวหาว่าหานกวงจินถูกปรมาจารย์อี้หลิงล่อลวง โอ้ยอูเชียนจึงหันมาห้ามว่าหานกวงจินเจ้าไม่ต้องตามข้ามาหรอกสายตาหลานหวังจีมองตรงไปอย่างเบื้องหน้าโดยไม่ตอบรับคำเขาทั้งสองทิ้งเสียงตะโกนหมายเอาชิดไว้ข้างหลังท่ามกลางความอลหม่านเว่ยเชียนพูดขึ้นอีกเจ้าจะไปกับข้าจริงหรือคิดให้ดีนะเมื่อพ้นประตูนี้ไปชื่อเสียงของเจ้าจะยับป่นปี้ทันทีนะเวลานี้ทั้งสองกระโจนออกจากหอเกล็ดทองหลานหวังจีคว้าหมับเข้าที่ข้อมือของเขาข้างหนึ่งคล้ายกำลังจะพูดอะไรบางอย่างทว่าจู่ๆก็มีเงาร่างสีขาวปรากฏกายเบื้องหน้าจินหลิงนั่นเองที่ปราดเข้ามาขวางหน้าพวกเขาไว้เมื่อเว่ยหือเชียนเห็นว่าเป็นจินหลิงเขาก็โล่งใจขณะทั้งสองเตรียมจะเบี่ยงตัวเดินผ่านจินหลิงกับปรีเข้ามาขวางทางพวกเขาอีกคราและตะโกนถามว่าเจ้าคือเว่ยอิงหรือสีหน้าเด็กหนุ่มสับสนอย่างสุดแสนขอบตาแดงเรื่อทั้งโมโหลังเลสับสนหงุดหงิดข่าวตะคอกซ้ำอีกครั้งเจ้าคือเว่ยอิงเว่ยอูเชียนจริงหรือครั้นเห็นท่าทีของเด็กหนุ่มอีกทั้งน้ำเสียงแฝงไว้ซึ่งความร้าวรานมากกว่าเคียดแค้นชิงชังในใจเว่ยอูเชียนกระพันสั่นไหวแต่ด้านหลังก็กำลังจะมีคนตามมาเป็นขยงในไม่ช้า เขาจึงไม่มีเวลามาสนใจอีกฝ่ายเว่ยอูเชียนได้แต่กัดฟันเดินอ้อมหลบจินหลิงเป็นหนที่สามใครจะรู้จู่ๆก็เสียวแป๊บที่ท้องพอก้มลงมองจินหลิงก็ชักกระบี่ขาวยวงดุจหิมะที่อาบย้อมด้วยโลหิตสีแดงฉานออกไปแล้วเว่ยอูเชียนไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจินหลิงจะแทงกระบี่ใส่เขาจริงๆเว่ยอูเชียนคิดในใจเหมือนใครไม่เหมือนดันเหมือนน้าชายของเขาเสียได้แม้แต่ยามแทงก็ยังแทงตำแหน่งเดียวกัน เรื่องราวต่อจากนั้นเขาก็จำไม่ค่อยได้รู้เพียงว่าเขาโจมตีออกไปอย่างสเปะสปะรอบกายเต็มไปด้วยความโกลาหลทั้งอึกทึกทั้งกรุกครักเสียงโลหะกระทบกันเสียงระเบิดพลังปราณดังไม่ขาดสายไม่รู้ผ่านไปนานเพียงใดเว่ยอูเชียนถึงลืมตาทั้งที่สติพร่าเลือนพบหลานหวังจีขี่กระบี่เร้นธุรีโดยร่างเขาขี่อยู่บนหลังแก้มขาวด่างหิมะนั้นเปื้อนคราบเลือดไปครึ่งแถบอันที่จริงบาดแผลที่ท้องใช่ว่าจะเจ็บมากนักแต่ถึงอย่างไรมันก็คือรูบนตัวตอนแรกเขายังฝืนทนต่อได้ระยะหนึ่งราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นทว่าร่างนี้คงไม่เคยได้รับบาดเจ็บสักเท่าใด ปากแผลจึงมีเลือดไหลไม่หยดจนหน้ามืดเป็นลมนี่หาใช่สิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้เว่ยเชินร้องเรียกว่าหลานจ้านข้าไม่ไหวแล้วลมหายใจของหลานหวังจีไม่ได้สงบนิ่งเหมือนยามปกติแต่กลับถี่กระชั้นน้อยๆคงเพราะแบกร่างเขาพร้อมกับประมือและวิ่งหนีมานานเกินไปแต่น้ำเสียงตอบรับคำเรียกของเขากลับหนักแน่นมั่นคงแม้เป็นเพียงคำเดียวสั้นๆหลางสิ้นเสียงเงืมเก่าพูดขึ้นว่าข้าอยู่นี่เพียงได้ยินสามคำนี้เว่ยเชียนเกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนผุดขึ้นในใจราวกับมันคือความเศร้าโศกในใจจึงรู้สึกเจ็บเล็กๆระคนอุ่นซ่านเขายังจำได้ว่าในปีนั้นตอนอยู่เจียงหลิงหลานหวังจีอุตส่าห์ดั้นด้นมานับพันหลีเพื่อตามมาช่วยตัวเขากลับไม่ซาบซึ้งในน้ำใจทั้งยังมีปากเสียงกันครั้งแล้วครั้งเล่าจนขัดเคืองกันแต่สิ่งที่คิดไม่ถึงก็คือในยามที่คนอื่นต่างประจบประแจงเขาด้วยความหวาดกลัวหลานหวังจีกลับตอบว่าเขาซึ่งซึ่งหน้าและยามที่ทุกคนทอดทิ้งและเกียดแค้นชิงชังเขาหลานวังจีกลับยืนเคียงข้างเขา ทันใดนั้นเองเว่ยอุชินก็ร้องขึ้นเอ๊ะข้าจำได้แล้วหลานวังจีถาม หลานวังจีถามว่าจำอันใดได้เว่ยอุเชียนตอบข้าจำได้แล้วหลานจ้านเหมือนตอนนี้เลยข้าเคยแบกเจ้าจริงๆด้วย จบเล่มที่สองนะครับขอบคุณครับ เว่ยอูเชียน ชื่อตอนเกิดก็คือเว่ยอิงฉายาปรมาจารย์อี้หลิง หลานวังจี ชื่อ เกิดก็คือหลานจ้านฉายาคือหานกวงจิน หลานซีเฉินนามเกิดหลานห้วนฉายาเซียนเจ๋ออู่จินฉายาตรีเทพสถานะประมุขสกุลหลานแห่งกูซูพี่ชายของหลานหวังจีหลานชีเหรินสถานะเป็นอาของหลานหวังจีหลานสื่อจุยนามเกิดหลานเยี่ยนสถานะอนุชนสกุลหลาน หลานสื่อจุยนี่หลานวังจีเก็บมาเลี้ยงตอนที่ออกไป เดินหาวิญญาณของ เว่ยอูเชียนเนาะหลานจิงอีอนุชนสกุลหลานหลานอันก็บรรพชนก็ตั้งสกุลหลานแห่งกูซู มีใครที่น่าจะรู้มั่ง เจียงเฟิงเหมียนประมุขสกุลเจียงแห่งอินเหมิงบิดาเจียงเฉิง เนี่ยไหวซังประมุขสกุลเนี่ยแห่งชิงเหอยุคปัจจุบันฉายาเนี่ยหมิงเจียก็ ฉายาเซียนซือฟงจุนฉายาตรีเทพซานจุนสถานะก็อดีตประมุขสกุลเนี่ยแห่งชิงเอ๋อ ผู้ถูกแย่งร่างแยกร่างใช่ไหม จินกวงเหยา นามเกิดเมิ่งเหยา ฉายาเซียนเลี่ยนฟางจุน สถานะประมุขสกุลจินแห่งหลานหลินจิงกวนซ่านอดีตประมุขสกุลจินแห่งหลานหลินบิดาของจินกวงเหยาบิดาของจินซื่อเซียนบิดาของโม่เซียนอี เว่นหนิง ขุนพลผีของเว่ยอูเชียน เว่นรั่วหาน อดีตประมุขสกุลเหวินแห่งสีซาน ยังมีใครอีกที่ควรจะรู้ โอ้เยอะมาก โอเคเนาะแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ จบตอนจบเล่มแล้ว